ธรรมะรับอรุณ ถวายความรู้พระบวชใหม่วัดปากน้ำ ในเทศกาลเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนที่ห้า เรื่องปัญญา บรรยายโดยพระเทพวชิรธีรคุณ วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถวัดปากน้ำ ท่านทั้งหลายครับ ศรัทธาความเชื่อ ที่ มีความสำคัญหรือว่าความเชื่อที่ เป็นคำนิยามในทางพระพุทธศาสนานั้น ต้องเป็นความเชื่อที่ ประกอบด้วยปัญญา ความเชื่อนั้นจึงจะ นำเราไปสู่ การประพฤติปฏิบัติหรือ นำไปสู่ แนวทางที่ดีงาม เพราะฉะนั้นปัญญา จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ วันนี้ จะถวายความรู้กับท่านทั้งหลายในเรื่องของปัญญา ปัญญานั้นในหลักของพระศาสนา ถือว่า เป็นหนึ่งในเรื่องของ ไตรสิกขา คำว่าไตรสิกขานั้นก็คือ หลักคำสอนที่ เป็น สำคัญ พระพุทธองค์นั้นทรง ประกาศหลักคำสอน ที่ เราว่าโดยทั่วไปก็คือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หลักคำสอนทั้งหมดนั้น เมื่อย่นย่อลงมา ให้สั้นลงก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด จากอริยมรรคมีองค์แปดนั้นก็อาจจะย่นย่อลงมา เหลือสาม ก็คือไตรสิกขา ไตรสิกขานี้ ที่ เราได้ยินได้ฟังโดยทั่วไป ก็หมายถึงสิกขาสามก็คือศีลสมาธิ และก็ปัญญา หรือเรียก ตาม ศัพท์ในที่ปรากฏใน พระบาลีพระไตรปิฎกว่า ศีลสิกขา ก็คือศีล จิตตสิกขาก็คือสมาธิ ปัญญาสิกขาก็คือปัญญา ทำไมหลักคำสอนพระพุทธองค์นั้น จำแนกเป็นศีลสมาธิปัญญา เพราะกิเลสของคนเราเนี่ยมีอยู่สามระดับ สามระดับก็คือ อย่างหยาบ อย่างละเอียดอย่างหยาบอย่างกลางแล้วก็อย่างละเอียด อย่างหยาบนั้น เครื่องมือที่จะเอาชนะได้ก็คือ ศีล นะ เป็นกิเลสที่ฟุ้งออกมาทางกายทางวาจาของเรา ต้องใช้ศีลเป็นเครื่อง ปราบปราม ถ้าใครมีศีลนั้นสามารถ ควบคุมกายวาจาให้ เรียบร้อยให้สงบได้ เท่ากับว่า สามารถที่จะระงับยับยั้ง กิเลสอย่างหยาบได้ กิเลสอย่างกลางก็คือ ความคิดของคนเรา ความคิดของคนเราที่อาจจะถูกกามฉันทะความพอใจในกามบ้าง ซึ่งเราเรียกว่าเป็นประเภทนิวรณ์ พยาบาทคิดปองร้ายคนอื่นบ้าง ถีนมิทธะหดหู่ท้อแท้ ง่วงเหงาหานอน หรืออุทธัจจะกุกกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจ หรือวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย พวกนี้ทำให้จิต ของเรานั้น ขาดความเป็นอิสระ บางที เกิดกามฉันทะก็อยากจะได้ ในสิ่งที่ตัวเองชอบใจ ถูกหรือถูกพยาบาทเพราะคิดจะปองร้ายคนอื่น หรือถีนมิทะ ก็อาจจะ เกิดความหดหู่เกิดความท้อแท้ หรือพวกโรคซึมเศร้าต่างๆ หรือความอุทธัจจะกุกกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญใจหาความสงบไม่ได้ หรือวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยตัดสินใจอะไรไม่ได้พวกนี้ เป็นกิเลสทั้งนั้น โดยเฉพาะกิเลสที่กลุ่มรุมจิตใจของเรา สิ่งที่จะเป็นเป็นเครื่องมือปราบได้ก็คือสมาธิ การทำใจของเราให้นิ่งใจของเราให้สงบ สามารถที่จะปราบ พวก กิเลสอย่างกลางได้ และกิเลสอย่างละเอียดนั้น จะ กำจัดได้ด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นอาวุธชั้นสูง เป็น สิ่งสำคัญที่ทำให้ คนเรานั้น หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสได้ก็เพราะ ปัญญา พอมีปัญญาจะทำลายอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นได้ ปัญญาคืออะไรปัญญาก็คือความรอบรู้ รอบรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริง อย่างเช่นการมองสิ่งต่างๆด้วยหลักของไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เห็น ความจริงโดยปรมัตถ์ เพราะฉะนั้นปัญญาในทางพระศาสนานั้นจึง สำคัญ พระพุทธองค์ทรงยกย่องไว้ เช่น ปัญญาโลกสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ไม่มีแสงสว่างอะไรที่จะ เทียมเท่าปัญญา แสงสว่างอย่างอื่นนั้น มีเฉพาะเวลามีเฉพาะที่มีเฉพาะแห่ง พระอาทิตย์ส่องแสง ในเวลากลางวัน พระจันทร์ส่องแสงในเวลากลางคืน นั่นคือช่วงเวลาที่ พระอาทิตย์กับพระจันทร์นั้นให้แสงสว่าง หรือแสงไฟ แสงไฟฉายแสงตะเกียงแสง ไฟฟ้าอะไรต่างๆก็มีเฉพาะในจุดที่ เราเปิดเท่านั้น หรือหากเครื่องมือเหล่านั้น เราไม่เปิดหรือเครื่องมือเหล่านั้น ชำรุด ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ เฉพาะที่ เฉพาะแห่ง เฉพาะเวลา แต่ปัญญานั้นเป็นแสงสว่างที่สามารถจะ เข้าได้ทุกที่ทุกแห่ง อยู่ไหนก็เข้าได้ สถานที่มืดๆปัญญาก็เข้าได้ ในน้ำในบนอากาศ ปัญญาใช้ได้หมด พระพุทธองค์ตรัส นอกเหนือจากนี้ อย่างพุทธภาษิตบทอื่นเช่น นัตถิปัญญาสมาอาภา ไม่มีแสงสว่างใดที่จะ เสมอเหมือนกับ ปัญญา นะเพราะฉะนั้นปัญญาจึง จึงสำคัญมาก ปัญญาหมายถึงความรอบรู้ โดยความหมายเนี่ย ก็หมายถึงอาจจะจำแนกเป็น สองประการ ประการที่หนึ่งก็คือโกศล ความฉลาด ประการที่สองก็คือปฏิภาณความเฉลียวก็คือ ไหวพริบต่างๆ ที่บอกว่าเป็นความฉลาดนั้นโกศลความฉลาด จำแนกได้เป็นสามประการ ประการที่หนึ่งก็คือ อายโกศล ฉลาดในความเจริญ หรือรอบรู้ทางเจริญ และเหตุของความเจริญ คนที่รู้อันไหนเป็นความเจริญอันไหนเป็นเหตุของความเจริญ เรียกว่ามี อายโกศลก็คือมีปัญญา ประการที่สองก็คือ อปายโกศล ความฉลาดในความเสื่อม หรือรอบรู้ ความเสื่อมและเหตุของความเสื่อม คนที่มีอปายโกศลก็จะรู้ว่าอันไหน เป็นความเสื่อมเป็นความวิบัติ หรืออันไหนพอเราไปเกี่ยวข้องเข้าแล้ว มันจะนำสู่ความเสื่อมความวิบัติ รู้ทั้งตัวความเสื่อม รู้ทั้งตัวต้นเหตุที่จะทำให้เกิดความเสื่อม จะได้หลีกเลี่ยง จะได้งดเว้น ประการที่สามก็คือ อุปายโกศล ความฉลาดในอุบายก็คือรอบรู้ อุบายและวิธีการที่จะ ก้าวไปสู่ความ เจริญรุ่งเรือง และ รู้อุบายวิธีที่จะหลีกเลี่ยงจากความเสื่อมต่างๆ เพราะฉะนั้นคนที่มีความฉลาดปุ๊บเนี่ยมีโกศลมีความฉลาดก็คือมีปัญญา จะนำพาชีวิตนั้น ไปหาแต่ความดี ความเจริญความรุ่งเรือง และก็มีวิธีการที่จะดำเนินการไปหาสิ่งนั้น ในขณะเดียวกันก็งดเว้น สิ่งต่างๆที่จะนำไปสู่ความเสื่อมความวิบัติต่างๆ อันนี้คือโกศล เป็นความหมายของปัญญา อีกอย่างหนึ่งความหมายอย่างหนึ่งก็คือปฏิภาณ ไหวพริบ หรืออาจจะพูดคือความเฉลียว ไหวพริบรู้เท่าทันเหตุการณ์ รู้เท่าทันสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า สามารถที่จะ แก้ปัญหาบางครั้งสามารถที่จะนำพาชีวิตของตัวเองนั้น ให้รอดพ้นจาก อุปปัญหาอุปสรรคหรือบางครั้งอันตรายแห่งชีวิตได้ ลูกสาวเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่านางกุณฑลเกสี นางกุณฑลเกสีนั้น เป็นที่ลูกรักของ เศรษฐี ให้อยู่บนปราสาทแล้วก็ไม่เจอเจอใคร ปรากฏว่า อยู่ข้างบนนั้นมองเห็น คนกำลังพานักโทษเนี่ย เพื่อจะไปประหารชีวิต พอเห็นนักโทษก็เกิดความรักขึ้นมา พอเกิดความรักก็เดือดร้อนไปถึงพ่อแม่ ต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะ พานักโทษเนี่ย ออกมาจาก ก็การเป็นมีการ ให้เงินให้ทองแล้วก็เปลี่ยนตัวนักโทษมาอยู่กับลูกสาว สัญชาตญาณของนักโทษของความ ความเป็นนักความเป็นโจรเป็นขโมยของมันเนี่ย มันอยู่สบายสบายแทนที่จะ พอใจ มันเกิดความอึดอัดเกิดความไม่พอใจ คิดหาวิธีการที่จะ พาภรรยาซึ่งเป็นลูกของเศรษฐีเนี่ย เอา เครื่องประดับเอาทรัพย์สินเงินทองไป ก็บอกภรรยาว่าที่ พี่รอดตายมาได้เนี่ย เพราะได้บนบาน ศาลกล่าว รุกขเทวดาบนภูเขาไว้ จำเป็นที่จะต้องหากไม่ แก้บนเนี่ยอาจจะมีอันเป็นไป ภรรยาก็บอกได้สิ จะให้จัดอะไรไปแก้บนล่ะ สามีโจรก็บอกว่าเอา แต่งตัว ประดับเครื่องประดับอะไรที่มีมูลที่มีราคาเนี่ยให้เต็มที่เลย แล้วก็ออกไปกับบริษัทบริวารจนถึงเชิงเขาก็ให้ บริษัทบริวารรอข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไป บนยอดเขา บนยอดเขาก็เป็นเหว พอไปถึงบนยอดเขา โจรก็เฉลยแล้วว่าที่พามาเนี่ย ไม่ได้แจ้ตั้งใจมาแก้บนแก้เบินอะไรหรอก แต่ประสงค์ที่จะมาปล้นเอาเครื่องประดับเอา สิ่งมีค่าที่ติดตัวมา ลูกสาวเศรษฐีก็บอกว่า สมบัติทั้งหมดก็เป็นของพี่อยู่แล้วทำไมจะต้องมาปล้น โจรก็ไม่ยอม นะโจรไม่ยอมขอร้องขอชีวิตยังไงก็ไม่ให้ ลูกสาวเศรษฐีนึกขึ้นมาใช้ความคิด ปัญญาเนี่ย สิ่งที่จะช่วยชีวิตเราได้ก็คือปัญญา ปัญญาไม่ได้มีไว้สำหรับต้มแกงกิน นะ ปัญญาไม่ใช่หมูเห็ดเป็ดไก่ที่จะมาต้มแกงกินได้ ปัญญาใช้สำหรับการ พินิจพิจารณาแก้ปัญหาสิ่งต่างๆ คิดหาวิธีการ นะเกิดปฏิภาณคิดหาวิธีการที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาชีวิตตัวเองให้รอด นางกุณฑลเกสีก็บอกว่า เมื่อ พี่ประสงค์อย่างนั้น นะ คือตั้งใจโจสามีโจรก็ตั้งใจจะผลักนางกุณฑลเกสีเนี่ยตกเหว นางกุณฑลเกสีก็ ใช้ปัญญาใช้วิธีการหาวิธีการบอกว่าเมื่อ พี่ประสงค์อย่างนั้นก็ยอม แต่ว่า ขอแสดงความรักเป็นครั้งสุดท้ายก่อน นะ ขอทำประทักษิณแล้วก็กอด พี่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะตาย นะ ก็เดินทำประทักษิณก็คือเดินเวียน รอบตัวของโจร นะโจรชะล่าใจ รอบตัวของโจรแล้วก็กอด กอดโจร เพราะกอดโจร คิดว่าตัวเองนั้นมี ตำแหน่งยืนที่มั่นคงแล้ว อาศัยจังหวะที่โจรเผลอก็ผลักโจรตกลงเหวไป โจรไม่ทันระวังตัวนึกว่า ภรรยา ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร ก็ตกเหวตาย รุกขเทวดาที่อยู่ในที่นั้นก็ชื่นชมว่า ไม่ใช่บุรุษเท่านั้นที่เป็นคนฉลาดที่เป็นบัณฑิต แม้สตรีก็เป็นบัณฑิตเป็นคนฉลาดเชกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่อาศัยความ ปัญญาอาศัยปฏิภาณไหวพริบ ที่ เกิดขึ้นเฉพาะหน้านั้น สามารถที่จะ นำพาชีวิตของตัวเองให้ อยู่รอดปลอดภัยจาก ภยันตรายต่างๆได้ นะ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของปฏิภาณความเฉลียวก็คือเป็นส่วนหนึ่งของปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาจึง อาจจะพูดได้ว่า ปัญญานั้นทำให้คนเรา ดำเนินชีวิต ไม่ผิดพลาด ทำให้ปราศจาก ทุกภัย ทำให้ไร้อุปาทานความยึดมั่นถือมั่น มีปัญญาทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดไม่ออกนอก ลู่นอกทาง ทำให้ชีวิตของเรานั้นปราศจาก ทุกภัยจะทุกทางกายทุกทางใจก็แล้วแต่ ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะ กำจัดความอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในใจของเราได้ สามารถที่จะปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ สูงสุดก็คือสามารถที่จะ ดับกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร เข้าถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นพระขีณาสพได้ เพราะฉะนั้นปัญญามีความ สำคัญอย่างนี้ นะ ก็ วันนี้พูดให้ท่านทั้งหลายถึงความให้เห็นถึงความสำคัญของปัญญา ให้เห็นถึงความหมายของปัญญาในเบื้องต้น ส่วนวิธีการสำคัญก็คือว่าทำอย่างไร จะให้เกิดปัญญา จะมาถวายในวันพรุ่งนี้นะครับเอาวันนี้ขอถวายเพียงแค่นี้